แล้วแล้วเบือ้องนั้นหมกหน่อไม้มาเด้อม,มากินน้ากันมุงคุ้งมาทุกคนเป็นแต่แซบแ่บป้อสิห้างเท็่ตู้หัวอแรงคุณทาไปแล้วหม้อแบบง่ายเลยมาเด้อม,มาเอ,า,อาเอาไปกินน้ากันเนาะแซบ่บแซบ่บต่อมอิดว่าสิแกงหน่อไม้มามาเป็นนั่นหมกหน่อไม้ซ้ำหมกหน่อไม้หม้อเนาะ เขาเจ้าเอินมีอย่างขั้วบะอันนี้ใส่เขาเบื่อใส่อย่างเนาะแซบแซบแซบแห่แซบบ้าบุาให้เ้าเลยบักละลายอยู่นะม,มีตึง้ง ดีพ่อแม่พี่น้องมู่คู่หมดทุกคนกลับเพืนมาพบกับสาวเราอีกเนะกาะอยู่ในช่องฟเวอร์รีคอร์ดิ้งเนาะมื่อวนี้สาวเราวส่คาเพื่อนเพื่อนทุกคนมาเฮ็ดข้วนะหน่อไม้ใส่ซีนหมูเนาะโอเคเขานำไปพึ้งคว้งประกอบได้เลยเนาะว่ามีอย่างแดงทางด้านนั้นก็มีหน่อไม้เนาะหน่อไม้เขาต้มจืดแล้วแล้วเขาก็มาซอยเนาะมาคูดเขาส้มคูดเนาะหละัางน้ำสะอาดบีบน้ำาอ,อ่อ มาทางด้านนี้ก็มีขาเบือหาะขี้ข,ขาม่าไว้แล้วเนาะแล้วเขาจะไปตำเนาะวันนี้เนาะแล้วก็ซีนมีซีนหมูซับเนาะมาทางด้านนี้เขาก็มีหัวขีย้ย้ําหัวบัวแห้งแล้วก็มีใบขิงหูดสดเนาะมักเพชรสดแล้วก็มีเกลือเกลือเครื่องบ้วงเนาะเราจะใส่แล้วก็มีหัวสิงไข่หัวหนึงเนาะ ซอยละเอียดแล้วเขาจะชินำไปตำเนาะไปคั่วล้านนี้ก็มีรสดีสองบ่วงเนาะล้านนี้ก็มีน้ำยาล้างเนาะน้ำยาล้างสดมีปลาแดกแล้วก็มีน้ำมันน้ำมันที่เขาเชียวมาคัา่วเซซีหนหมูกับเครื่องเทศเขาเนาะไปฮะมาทางด้านหอมเขาก็มีผักอ,อ,อีตูผักขยงแล้วก็ต้นหอมเนาะ โอเคเครื่องประกอบเขาก็มีซ้ำนี้เนาะเพื่อนเพื่อนทุกคนเนาะโอเควันนี้เขาก็นำตามเพจได้เลยเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะ okay. ตามเพชหนังสาวแล้วมาๆมากเพจหนังกันได้เลยเนาะว,วันน,นี้เขาก็นำเครื่องเทปมาตำเนาะหัวสิงไท่ยที่เ้าซอยไปแล้วเนาะตามหัวสิงไท่แก<ๆ>เพื่อนเพื่อนมาดีหัวสิงไค่เขาล็กแล้วเนาะเขาก็ตมด้วย หัวกระเทียมเนาะน้ำไปเลยมูกสายุกางเหญ่ขึ้นมาใส่มันี่ตามเครื่องโอเคตันนี้เขาตํำหัวสิงขรกับกันนำหัวกระเทียมแรกแล้วเขาต่ำด้วยมักเพ็รเนาะวันนี้เขาก็ต่ำด้วยหัวบัวแห้งเขาเนาะเพื่อนๆต่ำไปเแก็แกๆเลยวันนี้เขาต่ำเครื่องปรุงเขาแร็กเน,ะน,เนาะก็น้ำไปคา่ว้ไปเลยเพื่อน ัวให้กินทันหมหอมออกมาเนาะเปิดไฟได้เลยเพื่อนื่อท่าให้หม้อหอนเขาก็น้ำมันใส่เนะาะพัวเครื่องหอมเขาหอนเนาะเขาก็น้ำมันหมูใส่เพื่อนเพื่อนน้ำมันหมูใส่เลยน้ำมันเนาะน้ำามันพืชด้วยน้ำมันหมูเนาะใส่เรากลับมาขัวหอมเขาเนาะน้ำมันห,อหอน่อหอนเราก็ตามด้วยเครื่องเทปเฮาที่เฮา,าต่ำ ใบเนาะลงมาคั่วเลยเพื่อน<ๆ>สดไปอ้อนกลางเลยเพื่อนเพื่อนยาให้ไม้เนาะคั่วไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนเนาะให้มันมีกินหอมออกมาแล้วก็ให้ยันหอมหเน,น,น,มนเลือกเลยนเนาะดไปอ่อนกาเนาะมันจะเขบ่ไม้ก่อนหอมเนาะกินหอมมันออกเอาเอาิเลยตับเอามาใส่เนาะอื้อกําลังหอมๆเพื่อน คหอมเฮาเรื่องงามหอมดีแล้วเนาะเฮาก็ตามด้วยชิ้นหมูบดเฮาเนาะชิ้นหมูเฮาสับไว้เนาะเพื่อนๆอนาะมาคั่วกันเลยอันนี้ชี้นหมูเฮาเริ่มสุกแล้วเพื่อนๆสาวเราก็จะนํารสดิีมาใส่เนาะเพื่อนเนาะสาวเราจะใส่ตอนนี้เพราะว่าสาวเราอยากให้ชี้นหมูมันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะเพื่อนๆเนาะ ตดดีสาวลาวเรจะสองบ่วงเพราะว,ว่าววสาวลาวทิ้งลายเนงงาะจำนวนลายนเนาะเพื่อนต้นสามด้วยเนาะไม้เขาเนาะเพื่อนๆเนาะอนเนาะไม้สับเขาทำใจเนาะเพื่อนๆเนาะไปได้เลย บันี้เขาก็นำน้ำยานางเขามาใส่เนาะเพื่อนๆใสไปเลยน้ำยานาง,งขนเขาหำเขาทำไปเร็วน้อน้ำยานางตามด้วยใบขี้ผูดเพื่อนๆใบขี้ผู้ใส่ไปเลยเนาะแล้วก็คน้นคนเลาก็ปิดฝาหม,ม,ม้อเมียนเนาะให้มันสุกแล้วเขาจะนำมาบึ้งเนาะกลับขึ้นมาบึ้ง ในขณะที่ว่าเฮาห้าให้น้ำยานางเฮาฟดเฮาก็ไปตำข้าวเบือห้านาะเพื่อนเนาะในขณะที่เฮาห้าน้ำยานางเขาสุกเนาะเขาก็นำข้าวเบือเขามาตำเนาะเพื่อนเนาะใส่โคกที่บ้านเขาตำเครื่องก้อนหน้านี่แหละเนาะมาใส่เลยเนาะบรบต้องล่างเนาะชาวเราก็จะมักใส่ข้าวเบือหลายๆเนาะให้มันเหนียวนเพื่อนโอเคเฮาไปตำได้เลยเนาะ ข้าวเบื่อเขาก็จะตมให้มันแลกๆเนาะเพื่อนๆเนาะพอมันแลกแล้วเขาก็จะเอาน้ํามาใส่เนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้ข้าวเบื่อเขาแลกแล้วเนาะเพื่อนๆเขาก็นําน้ํามาใส่เนาะเพื่อนๆนําน้ามาใส่เขาก็ตําค่อยตําให้มันแลกเนาะเพื่อนๆเนาะหมุนๆตาสาวลาวจะมากข้าวเบื่อใส่บัท้ทยเนาะ ย่อทุกสิงท okay. ุย่างสุกแล้วเราก็เอาน้ำเขาเบื่อไส่เนาะเขาเบื่อสุกแล้วก็ตามด้วยพักหอมเผาเนาะเพราะว่าสาวลาวจะบ่มากกับเขาเบื่อใส่ก่อนยานมันติดก้น่ะติดกลม้อเนาะถ้าเอาเผาเอาเขาเบื่อไส่มันเขาเบื่อมันจะลงกลม้อแล้วไฟมันจะดันกลม้อเนาะสาวลาวมาปลุกหมดทุกย่างก่อนแล้วจะเอาเขาเบื่อใส่เนาะเพื่อนเนาะโอเควันนี้เครื่องเขาสุกหมดแล้วเนาะน้ำมยนาเขาก็สุกอะไรเขาก็สุกหมดแล้วเนาะ เราก,ก็ตามด้วยน้ำเขาเบื่อเขาใส่เลยเนาะเพื่อนเนาะก็ลงไปได้เลยเพื่อนสำคัญ่ขมันเข,เขาเบื่อใส่เขาต้องคนเนาะเพื่อนเนาะบอกให้มันติดกลหม้อเนาะโอเควันนี้เขาก็คนเนาะเพื่อนเราต้องปะเด้อเพื่อนห้มันะติดกลหม้อเนาะเขาเบื่อใส่เราก,ก็ปรุงรสได้เลยเนาะสาวเราก็จะเกลือใส่ เอาลูกโดดใส่เนืนึ่งเนาะเพืนเพื่อนเนาะมักเพ็ดใส่เป็นน้อยเลยเนาะถ้าผู้ใดมักเพ็ดก็กลับต่อสาวลาวประจำใส่ยหลายยันพ่อพ่อแม่กับคุณสาสตร์เป็นคุณจินเพ็ดเนาะโอเควันนี้ของนำมาบึ้งตอนที่สาวลาวสุกเนาะเพื่อนเนเนาะเริ่มไปแลี้ยงแล้วเพื่อนเลาก็พยายามคนเนาะเพื่อนเนาะบอให้เขาเบื่อเหมืนกินคนหม้อเนาะเบางท่าที่เขาเบื่อเขาสุกแล้วเขาก็น้ำหอมน้ำแหมมาใส่เนาะเพื่อนเพื่อนเนาะน้ำปลาแดกทำมาใส่เนาะ กระแทบก็เพื่อๆนนี้เข้าเบื่อหอสุกแล้วเนะสาวราวสีมพึ่งมีกีมันยักจากมหนึ่งเพื่อนสาวเราก็จะอารดดีจะอีกรวงนึ่งนอะบันนี้สุกนไมหอสุกแล้วนะเพื่อนๆเนะบันนี้เขาก็จะน้ํหอมมาใส่เพื่อนหอมจะใส่บันภ้ายเนเพื่อเพืนนะจะมีพักอตู้ล้การ อันผักขะแยงเนาะแล้วก็ต้นหอมเนาะโอเคเราก็นําลงไปใส่เลยเพื่อนๆนี่เฮาก็ค้นเนาะเพื่อนๆเอาอีตู้เก็บอยู่หลังบ้านมันก็จะก okay. damn, Aí, <huh> ันแห้งหน่อยนึงแล้วเนาะเพื่อนเพื่อนแห้งหน่อยนึงเนาะเพราะว่าอากาศมันอากาศมันเริ่มหนาวแล้วเริ่มเย็นแล้วเพื่อนเพื่อนใบมันจะแห้ง เค okay, ตันนี้เฮาคนแล้วเฮาก็จะเตรียมปิดไฟเนาะ้มเนาะมาเด้อ,มา,อมาเด้อมาเาไปกินนํานํากันเนาะมากินน้ําสาวลาวเด้อเอามากินที่บ้านก็ได้นเ,นนเนาะเพื่อนสาวลาวหลายมจะคนใยามคนให้คนหม้อเนาะเพื่อน ปลาแดงเขาใส่แล้วละเนาะอันนี้เขาก็ค้นเนาะค้นเลยเพื่อนเพื่อนพรสาวเราจะมักใส่ปลาแดงบันทายเนาะโฮโบยามันมินเงินเพื่อนเพื่อนปลาแดงสำเร็จรูปเนาะคันทายเนาะเซ็ตโฮเพื่อนเพื่อนเพราะอยู่นี่อ่ะทันเ้าใส่ปลาแดงดุนแล้วมันซิเมนเ์เงินเนาะเพื่อนเพื่อนเนาะ เวลาเขาปลูกเราจะเอาปลาแดกใส่เนาะก็แล้วแต่แต่วแม่นันเขาเห็ดอยู่เนาะเขาก็ใส่ปลาแดกพร้อมเลยเนาะเพื่อนๆวันนี้สาวเราอ่ะบุ๊ยมันเหม็นเหมือนเนาะเพื่อนๆเป็นเซ่ปเอาเพื่อนๆเซ็บมาเด้อมากินน้วกันโอเควันนี้ก็แล้วลราเพื่อนๆหอมเอาก็บเอาปล่อยไปตุดหนอนย่านมันลีเนาะ มาเด้อมาเอาไปกินน้ำกันเนาะเพื่อนเพื่อนวันนี้สาวลาวก็จะปิดหม้อเนาะเพื่อนเพื่อนมึงติดกระแซ่บบ่เพื่อนเพื่อนมาเด้อมาเอาไปกินน้ำกันเอ,อาเพื่อนเพื่อนเนาะแ uhm, ซ่บแซ่บหอมหอมสก heures, iga, ilim, ุกน้ำไม้สูรสาวลาวเนาะสุกน้ำไม้หม้อเนาะเหนียวดีเพ <Ooh h. S 2> ื่อนเพื่อนหอมเซิฟเนาะเพื่อนๆมามาไปกินน้ำกันโอเคคลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะเพื่อนเพื่อน ขอบใจเพื่อนๆหลายๆเดอ้อที่มาให้กำลังใจเนะาะฝากกดไลค์กดติดตามซองสาวเราเ,เดอ้อเพื่อให้สาวลรามีกำลังใจฮหดคลิปต่อไปเนาะเพื่อนๆเ,เนาะถ้าผิดพลาดประการใดสาวลราก็ขอโทษขออภัยเดอ้อโอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้าบาย